โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็พบกับผมธนธนชูชัยยังนะครับตอนเช้าก็ทักทายเพื่อนๆไปแล้วนะครับแล้วก็บอกแล้วว่าวันนี้ครับแขก วี ไอ พี นะครับแขกคนสำคัญในโครงการนะครับที่จะมาพบกับเพื่อนๆรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับกับโครงการดีๆที่เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็จนครบห้าวันนะครับสัปดาห์นี้เต็มๆครับเราจะอยู่กันที่โรงแรมทวินโลตัสครับคนที่ผมได้เอ่ยถึงกล่าวถึงนะครับวันนี้ท่านยุติธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชเราครับเดี๋ยวให้ท่านได้ให้รายละเอียดนะครับที่ไปที่มาของโครงการนะครับรวมถึงเพื่อนๆจะได้รู้จักกับท่านด้วยก็กราบเรียนเชิญครับท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะจันจิราส่งชนนะคะ ยุติธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ เราก็จริงๆเจตนารมณ์สำคัญของการจัดโครงการนี้ก็สืบเนื่องมาจากการมีพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งก็ถือเป็นกฎหมายกลางนะคะ ที่ให้หน่วยงานของรัฐ พนักงานสอบสวน และที่สำคัญคือภาคประชาชน
ครับ
นะคะ เข้ามาทำหน้าที่ในการไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาท ซึ่งกฎหมายตัวนี้เป็นกฎหมายที่ดีมากนะคะ ในส่วนของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเอง ตอนนี้เราได้มีการผลักดัน ส่งเสริมให้ภาคประชาชนนะคะ เข้ามามีส่วนร่วมในการระงับข้อพิพาท ไม่ว่าจะเป็นข้อพิพาททางแพ่งหรือทางอาญา ข้อพิพาททางแพ่งที่มีทุนทรัพย์ไม่เยอะมากนัก ข้อพิพาททางอาญาที่มีโทษเล็กๆน้อยๆ ลหุโทษหรือคดีอันยอมความได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ยุติในในในส่วนของยุติธรรมจังหวัดเรามีการจัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนครอบคลุมทุกพื้นที่ทุกอำเภอ
อืม
ยี่สิบสาม
อืม
อำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราชมีทั้งหมด หกสิบสอง ศูนย์ด้วยกันค่ะ
ครับ
ทำหน้าที่หลายอย่างมากไม่ใช่เฉพาะเรื่องไกล่เกลี่ยอย่างเดียวแต่ขอพูดในเรื่องไกล่เกลี่ยเพื่อที่จะให้เข้ากับวัตถุประสงค์ของโครงการในครั้งนี้นะคะ
อืม
โครงการนี้เป็นโครงการ ฝึกอบรมเกี่ยวกับหลักสูตรผู้ไกล่เกลี่ยนะคะก็คือสร้างผู้ไกล่เกลี่ยที่ทำหน้าที่เหมือนผู้พิพากษา
ครับ
การไกล่เกลี่ยเนี่ยเป็นยุติธรรมทางเลือก ไม่ใช่ยุติธรรมกระแสหลัก
ครับ อืม
ผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมในหลักสูตรนี้ก็จะมีหน้าที่หนึ่งนะคะ มีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยตามกฎหมายฉบับนี้ที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ
ครับ
และก็สามารถที่จะจัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนได้ โดยมีการรวบรวมสมาชิกผู้ที่สนใจไม่น้อยกว่า
อืม
ห้า คนนะคะโดยหนึ่งในห้าคนจะต้องเป็นผู้ที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ไกล่เกลี่ยกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม
ครับ
ก็คือเหมือนท่านเนี่ยค่ะ
อืมครับ
ถ้าผ่านการฝึกอบรมในหลักสูตรนี้แล้ว ท่านก็จะได้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ไกล่เกลี่ย ท่านก็สามารถทำหน้าที่ได้สองอย่างคือหนึ่งเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยกับสองเป็นผู้ไกล่เกลี่ย
ครับ อืม
ผู้ไกล่เกลี่ยนะคะ เปรียบเสมือนผู้พิพากษา ในของกระบวนการยุติธรรมทางเลือกนะคะ ซึ่งเมื่อมีกรณีข้อพิพาทที่เกิดขึ้นในชุมชนนะคะ ผู้ที่ ต้องการที่จะเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยเนี่ย เขามีช่องทาง ที่จะยุติข้อพิพาทดีกว่าจะต้องไปแจ้งความดำเนินคดี
อืมอืมครับ
เสียค่าใช้จ่ายจ้างทนายขึ้นโรงขึ้นศาล แต่พอมี ศูนย์ไกล่เกลี่ยมีผู้ไกล่เกลี่ยทำหน้าที่ตรงนี้การยุติข้อพิพาทเนี่ย ได้ดีมากเลยค่ะ
อ่า
เป็นการสร้างความสมานฉันท์เขาไม่ต้องไปจ้างทนายความ เขาไม่ต้องขึ้นลงขึ้นศาลเสียค่าธรรมเนียมศาลเป็นการลดปริมาณคดีขึ้นสู่ศาลลดภาระหน้าที่ของตำรวจด้วยเพราะว่าตอนนี้คดีเล็กๆน้อยๆเยอะมากนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะ เรามีการจัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน ประจำสถานีตำรวจ ทุกสภครบ สามสิบสองสภแล้ว โดยมีภาคประชาชนนะคะ เป็นผู้ทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการบริหารศูนย์
ครับ
นะคะ ก็ขอเชิญชวนว่าหากท่านใดที่ฟังคลิปนี้อยู่ แล้วมีความสนใจนะคะ ที่อยากจะเข้ามาเป็นจิตอาสา อยากจะช่วยเหลือชุมชนหรือเพื่อนบ้านหรือคนในชุมชนนะคะ ที่มีปัญหาความทุกข์ร้อนข้อพิพาทต่างๆ ก็เรียนเชิญที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงยุติธรรมก็คือร่วมในการจัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนได้
ครับ
ก็ยื่นเรื่องมาได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดนะคะแล้วก็ เจตนารมณ์ของหลักสูตรนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่า คนที่ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยเมื่อจบหลักสูตรนี้ไปแล้วอย่างท่านจบไปเนี่ยท่านต้องไปทำหน้าที่เหมือนผู้พิพากษา เพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้เรา ให้ความสำคัญกับศักยภาพของผู้ไกล่เกลี่ย
ครับ
ซึ่งจะต้องมีความรอบรู้ความเข้าใจในกฎระเบียบนะคะ และที่สำคัญจะต้องมีความโปร่งใสและเป็นธรรมในการทำหน้าที่เป็นคนกลางนะคะ การไกล่เกลี่ยเนี่ยไม่ได้เป็นการใช้การวินิจฉัยชี้ผิดหรือชี้ถูก แต่เป็นการที่ให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเดินเข้ามาหากันสิ่งสำคัญคือด้วยความสมัครใจ
อืม อืม
ไม่ใช่ด้วยการบังคับหรือขู่เข็นนะคะ
ครับ
การไกล่เกลี่ยก็คือ ทุกทั้งสองฝ่ายต้องสมัครใจ แล้วก็ ทางออกหาทางออกร่วมกัน เช่น ทางทางท่านนะคะ แล้วก็ทางยุติธรรมมีข้อพิพาทร่วมกันเนี่ย เราไม่ได้ชี้ผิดชี้ถูกตามกฎหมายผิดมาตรานั้นผิดมาตรานี้ แต่เราสองคนพึงพอใจที่จะหาทางออกร่วมกันก็ถือว่าข้อพิพาทยุตินะคะและที่สำคัญนะคะ
อืม
ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านและสร้างความเข้าใจนิดนึงว่า เมื่อคนที่มีข้อพิพาทเนี่ยคู่กรณีทั้งสองฝ่าย เลือกที่จะเดินมาทางยุติธรรมทางเลือก ท่านมีสิทธิ์ในส่วนของอะไรบ้างก็คือ นอกจากประหยัดค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีแล้ว
ครับ
นอกจากในส่วนของต้องจ้างทนายความค่ะรือชาธรรมเนียมศาลเสียเวลา
อืม
บางคนต้องขายที่ดินจำนำจำนองเป็นหนี้สินเยอะแยะมากมายเลยเพื่อต่อสู้ในชั้นคดี
ครับ อืม ครับ
มันก็ไม่คุ้มกัน แต่เมื่อมีตรงนี้ ท่านยุติเรื่องได้แบบง่ายๆมากง่ายๆมากโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็ที่สำคัญ
อืม ครับ
บันทึกที่เกิดจากการไกล่เกลี่ยเนี่ยมีสภาพบังคับตามกฎหมาย
ครับ
นั่นหมายถึงว่าถ้าคู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้เนี่ย สามารถนำบันทึกตัวนี้ไปยื่นคำร้องให้ศาลออกคำบังคับได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปแจ้งความไปจ้างทนายความเห็นไหมคะ มันเป็นเขาเรียกว่ายุติธรรมทางลัด
อืมครับ
นอกจากทางเลือกและเป็นทางลัดอีกเพราะว่าพอผิดเงื่อนไขการตกลงปกติถ้าเราไปไกล่เกลี่ยใน
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น ศูนย์ดำรงธรรมอย่างเงี้ยถ้าผิดเงื่อนไขคุณต้องไปตั้งต้นเริ่มต้นจากการแจ้งความดำเนินคดี
ครับ
จ้างทนายความ แต่อันนี้ไม่ต้องค่ะ ถ้าผิดเงื่อนไขก็คือสามารถนำบันทึกข้อตกลงไปยื่นคำร้องให้ศาลออกคำบังคับได้เลย จริงๆในเรื่องของการไกล่เกลี่ยและบทบาทภารกิจของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเนี่ยมีเยอะมาก พูดณที่นี้คงไม่หมด เราขอเป็นเขาเรียกว่าทีละ section เลยกว่านะคะนี่
ครับ
section เรื่องการไกล่เกลี่ย
ครับ
แต่จริงๆการไกล่เกลี่ยก็มีอีกเยอะอีกเยอะนะคะ
ครับ
ก็อันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับเดี๋ยวนะครับอ่าก็ทางอ่าท่านหัวหน้านะครับยุติธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับพูดแล้วผมฟังเพลินผมคิดว่าเพื่อนๆก็คงจะเพลินนะครับแล้วก็โครงการนี้ดีมากๆเลยครับทางอ่าในห้องประชุมทางนอกห้องประชุมนี่ผมยืนอยู่นอกห้องประชุมนะครับก็ได้ฟังทางท่านหัวหน้านะครับได้พูดถึงที่ไปที่มาและความสำคัญ รวมไปถึงสาระประโยชน์นะครับที่พวกเราเนี่ยจะได้รับจากการดำเนินการโครงการในครั้งนี้นะครับสาระดีๆที่รออยู่ในห้องประชุมก็มีอีกเยอะนะครับฉะนั้นแล้วเนี้ยวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทางท่านหัวหน้านะครับท่านยุติธรรมจังหวัดนะครับแล้วก็ดีใจแทนเพื่อนๆครับที่เทปนี้เนี่ยมีท่านเข้ามานะครับแล้วพวกเราจะได้รู้จักซึ่งกันและกันทุกครั้งครับที่ผมได้มีโอกาสเผยแพร่นะครับเราจะเอาคนนะครับช่องฝ้ายเนี่ยให้ได้รู้จักกัน
ค่ะยินดีค่ะ
วันนี้เพื่อนๆอาจจะรู้จักทางท่านยุติธรรมจังหวัดผ่านระบบออนไลน์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเจอท่านที่ไหนนะครับเป็นคนอัธยาศัยดีมากๆนะครับเป็นกันเองแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือพวกเรานะครับในบทบาทหน้าที่ที่ท่านกระทำอยู่นะครับเทปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ